ขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับคัลแลนและพี่จอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โห
ครับ
วันนี้เปิดตัวมาแบบหล่อมากเท่มากหล่อไหมครับ หล่อสุดๆเลยหล่อมากๆโอเคนะครับ
ขอบคุณครับ
เป็นการทักทายเป็น feel เสียงแบบเกาหลีนิดนึงนะครับ วันนี้ครับ พี่จองพี่คัลแลนมาร่วมงานทั้งที่ดึงอ่องไม่พลาดต้องออกมาทักทายแบบนี้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยเราจะมา Unfold Future กันต่อไปเป็นยังไงบ้างครับ พี่จองครับ พี่คัลแลนครับ ตื่นเต้นไหมครับ พี่คัลแลนตื่นเต้นไหมครับ
ครับตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเรา เต้นครับ <laughs> ครับ
เต้นด้วยนะครับ พี่จองละครับ ตื่นเต้นไหมครับ
รู้สึกไอเต้ตื่นเต้นสนุกมากครับ
ครับนี่เรียกว่าได้เต้นกันด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ครับเรามา Unfold the Foldable ของ Samsung Galaxy Z Series นั่นเอง ถามพี่คัลแลนก่อนเลยครับชอบรุ่นไหนครับ
ครับ ผมชอบ Galaxy Z Flip 6ครับ
เนี่ย Samsung Galaxy Z Flip 6 นั่นเองทำไมถึงชอบรุ่นนี้
ครับ
เพราะมันตั้งได้ใช่ไหมเอ่ย ตั้งให้เราดูหน่อยได้ไหมครับ
อ่า อะไรนะครับ
ตั้งให้เราดูหน่อยได้ไหมครับ
ตั้งให้
ตั้งโชว์ให้เราดูหน่อยได้ไหมครับ มันวางอ่ะวาง
ให้
มันวางยังไงได้บ้างกับโต๊ะกับอะไรอย่างนี้ครับ โอเค you โชว์เลย
อ่ะครับ
you ซ้อมอะไรมาวันนี้
อันนี้เหรอครับอันนี้ ครับ
เน่ อันนี้คืออะไรครับเดี๋ยวอ๋องขอดูหน่อย
อันนี้ Galaxy Z Flip 6ครับ
โอเค ครับผมนี่แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันตั้งบนโต๊ะได้ด้วยนะครับก็คือสามารถพับแล้วก็ตั้งบนโต๊ะได้เลย
ได้ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็สามารถเซลฟี่ด้วยกล้องหลังได้แล้วเห็นแล้วก็คือสายเซลฟี่ก็คือชอบมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
พี่คัลแลนชอบกล้องไหมครับ
จริงๆชอบกล้องที่สุดครับอันนี้กล้องดีขึ้นมากๆเร็วชัดด้วยครับ
ครับ
ชอบครับ
นะครับเพราะว่าได้ยินมาว่าตัวนี้เนี่ยจาก 12 MP เพิ่มเป็น 50 MP เลยนะจาก 12 ล้านเป็น 50 ล้านเรียกว่าโอ้โหสุดๆเลยนะครับแล้วเครื่องเล็กๆแบบนี้เราสองคนสายเที่ยวต่างจังหวัดอยู่แล้ว
ครับ
แบตเตอรี่ล่ะครับหมดเร็วไหมแบตเตอรี่ของเขา
นี่ Flip 5 Flip 6
Flip 6 ครับ
อ๋อใช่ครับ Flip 6จริงๆผมใช้ทั้งวันแต่แบตไม่หมดเลยครับไม่ค่อยครับ
นี่ ใช้ทั้งวันแบตอึดไม่หมดเลยนะครับนี่นะครับมันน่ารักมากๆเลยแล้วขอดู
ใช่ครับ
cover หน่อย
นี่
wallpaper นี่โอ้โห
ค่ะอันนี้เป็น interactive wallpaper ครับอันนี้มีน้องมีด้วย
ครับ น้องหมีด้วยโอ๊ยกดแล้วมันเล่นได้ด้วยนะ
ก็ด้วยครับ
นี่ นะครับเป็น
ครับ
interactive wallpaper นั่นเองนะครับหมุนจอแสดงว่าหมุนทั้งวันเลยใช่ไหมครับเนี่ย
หมุนหมุนแปลว่า
หมุนหมุน
อ่
ใช่ครับ
หมุน this is a
า
ใช่ครับ
หมุนเย่
นี่หมุนครับ
นี่เห็นไหมล่ะหมุนได้น่ารักก็จะเป็นตามภาพที่ทุกคนได้เห็นกันนั่นเองนะครับ feel ถ้าเกิดพวกเราใช้ก็จะเป็นอะไรเป็นตัวเล็กตัวน้อยดู feel แบบนุบนิบมีหมีหมุนได้น่ารักแบบพี่คัลแลนเลยนะครับเก๋มากๆเลยพี่จองครับพี่จองชอบรุ่นไหนครับ
ผมชอบ Galaxy Z Fold 6ครับ
C4 6 นั่นเองนะครับเพราะอะไรทำไมถึงชอบรุ่นนี้ครับ
ครับ อันนี้หน้าจกทรงตัวเร็ว อันนี้
ไหนครับ
ใหญ่ ใหญ่แต่เบาเบามากครับ
ใหญ่มาก อะไรนะครับเบาด้วยเหรอ
เอาครับอยากลองไหม
ไหนเอา คัลแลนลองถือซิเบาไหม คัลแลนระวังตกนะครับ
เบาเหมือน S24 ครับ
อ๋อใช่ใช่
เบามากจริงๆเลยนะครับเราต้องบอก
เออ
เบานะ
เลยว่า Galaxy Z Fold เนี่ยเหมาะกับพี่จองมากๆเพราะว่าเป็น World First Water Resistant Foldable Smartphone ทนน้ำทนฝุ่นเหมาะกับพี่จองมากๆเลยใช่ไหมครับ
ครับเวลา เวลา
พี่จองเข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจครับเหมาะมากทนน้ำทนฝุ่น
ผมไป
เออต่อ
น้ำตกเร็วทะเลชมมากแต่ผมตกมือถือบ่อยๆค่ะแต่อันนี้กำน้ำดีๆเร็วชมมากค่ะ
ปรบมือจ้ะ
ใช่ไหม
เขาพยายามอธิบายให้เราได้ฟังกันเพราะถ้าเกิดใครได้ดูคลิปเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าบุกป่าบุกทะเลบุกน้ำลงไปมือถือตกอันนี้ก็คือสบาย
สบาย
สบายมากๆเลยนะครับโอ้โหนี่สองหนุ่มเขาขายของกันขนาดนี้เราก็โอ้โหเลือกไม่ถูกเลยนะครับว่าจะเลือกเครื่องไหนดีนะครับเอาล่ะพูดคุยกันพอประมาณแล้วนะครับเชื่อว่าวันนี้แฟนๆได้เต็มอิ่มแน่นอนนะครับกับมิติใหม่ของพี่จองแล้วก็พี่คาเลนไปแล้วนั่นเองเดี๋ยวให้เขาทั้งสองคนไปพักกันก่อนดีกว่านะครับขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับคัลแลนและพี่จอง
ครับ
ขอบคุณครับ thank you very much ครับ ขอบพระคุณครับเอาละครับนอกจากสองหนุ่มนี้นะครับวันนี้เนี่ย
สวัสดีครับ
I'm going to be the translation for today. เริ่มเลยนะคะ
<laughs>
ช้าๆค่ะ
รู้สึกว่าวันนี้หล่อมากเรารู้สึกยังไงบ้าง
อะไรนะ
ผมหล่อเหรอครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
พี่จองเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้หล่อมาก
ไม่ครับรู้สึกอายมากค่ะ
เวลาได้รับคำชมเราความรู้สึกเราเป็นยังไงอ่ะเขินไหมกับคำว่าหล่อมาก
Are you shy when you everybody said that you are very handsome?
ครับจริงๆอายมากครับแต่ขอบคุณมากครับด้วยครับ
เพราะหลายคนคาดหวังอยากเห็นเราใส่สูท
It's they looking forward to see you in suit and that's why today is come with suit. It's very handsome. ใช่รู้สึก
สูท
วันนี้ได้ถ่ายเรา
รู้สึกอย่างไรใช่ไหมครับเราปกติไม่เคยใส่เสื้อชุดแบบนี้ครับแล้วอาจจะครั้งแรกใช่ไหมรู้สึกแปลกครับ
แต่พี่จองคือใส่ตลอดก่อนหน้านี้
พี่จอง
รู้สึกร้อนมากค่ะ
ร้อนมาก
ร้อนมากร้อนมาก
รู้สึกไงหลายคนชมว่าหล่ออย่างวันนี้หล่อมากอยากใส่ชุดนี้ไปเดินป่าไหม
ถึงป้า
ใช่
ใส่นี้ไปเดินป่า
ถ้าเอาได้ค่ะ
ได้ใส่ชุดนี้ทากไม่กัด
จริงครับพี่ดาต้องใส่แบบนี้ครับ
อยากให้พูดถึงโชว์บนเวทีเมื่อกี้
เต้นด้วย
ใครเต้น
มีเต้น
บนเวที
เต้นแบบนี้ใช่ไหมครับ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
แต่อยากถามว่าเก่งไหมครับ
เก่งมาก
เก่งมาก
ก็รู้สึก ขอบคุณค่ะเต้นสนุกมากครับ
ใช้เวลาซ้อมนานไหม
ค่ะอาจจะนานครับค่ะ
เมื่อกี้เต้น
ครับ
บนเวที
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ผมอยากเรียนเต้นครับ ก็ไม่เก่งครับ
ระหว่างเต้นกับรำไทย
ไหนยาก
อันไหนชอบมากกว่ากัน
โอ้รำไทยสวยกว่าครับ
รำไทยสวยกว่าจริงหรือเปล่าคะเลยจริงๆรำไทยเป็นบรรยากาศจริงๆสวยกว่าครับแต่เต้นวันนี้เป็นเหมือนโรบอทครับ
อันไหนยากกว่ากัน
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างมาเป็นครอบครัวซัมซุง
โอ้
ซัมซุง family
ครับซัมซุง Flip 6 Flip 6นี้จริงๆสวยเร็วเล็กๆครับจริงๆอยากแนะนำทุกคนให้ใส่กระเป๋ากางเกงง่ายมากครับชอบครับ
อย่างเราเป็นสายท่องเที่ยวอยู่แล้ว มันสะดวกมากขึ้นไหมพอมีซัมซุงรุ่นนี้กล้องก็ดีขนาดนี้
จะเป็นนี้ครับ
จริงๆเอาเข้าป่าเป็นยังไงบ้างซัมซุงเอาเข้าป่าเป็นยังไงบ้างสะดวกสบายแค่ไหน
When you bring Samsung to the jungle, how you feel?
โอ้อันนี้แข็งแรงเร็วกันน้ำดีๆเร็วไม่ต้องห่วงตกค่ะ
แต่พี่จองชอบทำโทรศัพท์ตก
มาอ๋อ
ชอบทำ telephone
핸드폰 잘 떨어뜨린다.
อ่าบ่อยๆค่ะแต่
แต่ไม่พัง
ไม่พังยังไม่
ไม่ค่อยพังครับ
และคัลแลนเป็นยังไงบ้างเราเป็นคนชอบถ่ายรูป
ครับ
ให้พี่จอง
ครับ
มันดีแค่ไหน
ช่วงนี้ถ่ายรูปแต่ Galaxy AI ช่วยรูปสวยๆเยอะครับแล้วไม่ต้องห่วงยุงเซ็งด้วยครับชอบ Galaxy ครับ
ล่าสุดโดนยิกโดนนกจิกเป็นยังไงบ้าง
โดนนกจิก
อ่า
เป็นยังไงบ้าง
อ่าแต่ตกใจมากแต่ไม่เจ็บค่ะอ๋อโอเคเร็วค่ะ
หรือเราไปว่านกว่าเป็นเคอร์บี้มันเลยจิกเรา
คอบี้จิ
เราว่านกอ่ะเป็นเคอร์บี้นกมันจิกเรา
อ๋อ
When your bird bite you.
ไม่เอาค่ะ
Because he said this the bird is curvy, that's why bird bite you.
นกคอบี้แบบนี้ใช่ไหมครับ
อาจจะคัดฮักฮักใช่ไหม
ไม่เข้าใจ
นกจิก
จิก
จิกใครครับ
นกคอบี้ฮัก
นก นกอ่ะ
จิบนกคอบี้
biting
นกคอบี้ใหญ่มาก
นกคอบี้ใหญ่มาก
จะตายอาจจะ
นกเลยโมโห
นกโมโหใช่ไหม
Angry bird Angry
Angry Bird.
Angry Bird.
โอ้โหเหมือนเคอร์บี้
โมโหเหมือนคอบี้ไม่ใช่นกคอบี้ เข้าใจครับ
แฟนคลับเป็นห่วงพี่จองไปไหนก็เจอกัดกัดจิกตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
แต่สัตว์กัดเบาๆอาจจะ ไม่เอาไม่ใช่
น่าจะอยากเล่นด้วยกันแบบนี้ครับ
รู้สึกยังไงบ้างว่าเราเป็นที่รักของสัตว์ ทากเอยก็รักเรา นกก็รักเรา I love จอง Animal I love พี่จอง
Animal love
คิดมากค่ะอาจารย์
How พี่จอง feel? Animal love you.
สัตว์รักพี่จอง
ผมรู้สึกดีมากครับเพราะผมชอบสัตว์เหมือนกันครับ
ยืนยันว่าทุกสัตว์รักพี่จองใช่ไหมคะ
ยืนยัน
ยืนยัน
ยืนยันยืนยัน
ยืนยันว่าทุกสัตว์
ทุกสัตว์รักพี่จอง
เป็นเพื่อนกับพี่จอง
อ๋อ อ๋อ
อาจารย์
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่แน่ใจแล้ว
ยังไม่
ยังไม่รู้
โอเค
สุดท้ายแล้ว
หลังจากนี้ต้องระวังตัวมากขึ้นไหม
You have to be careful after this because it's a lot of animal bite.
จะ
แต่ปกติสัตว์ ที่
จิกจิกจิก bite little bit.
จิกเบาๆครับเวลาไหนก็รู้สึกว่าอันตรายแบบนี้แต่เวลาไปจริงไม่อันตรายค่ะแค่นิดหน่อยแบบนี้ค่ะไม่ต้องห่วงครับทุกคน
เดี๋ยวจะระวังระวังครับจะเราจะระวังครับ
ช่วงนี้คืองานเยอะมาก ช่วงนี้คืองานเยอะมาก Now it's a lot of work.
เนื้อหอม
เนื้อหอม
เนื้อหอมใครๆก็อยากได้ไปร่วมงานรู้สึกยังไงบ้าง so hot so hot ใครๆก็อยากมาร่วมงาน
ไม่ได้ฮอตแบบนั้น
How do you feel right now? It's a lot of job coming. How do you feel?
ทุกคนอยากจะร่วมงานกับเรา
Everybody want to join to work with you. How do you feel that everyone want to work with you?
อะไรก่อนวะ
ดีใจไหม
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 แต่มีความสุขมากครับดีใจด้วยครับแต่
ไม่รู้คือเออมีความสุขครับ
ครับขอบคุณที่ให้โอกาส
ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูป Taking picture here.
ตามพี่จองก่อน
พี่จองค่ะ
พี่จอง
พี่จองซับหน้าหน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอถ่ายภาพพี่หนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ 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 พี่จองที่จมูกนิดนึงนะ
พี่อยากทำงานพี่จอง
ไปทางขวา
โอเคแล้วค่ะแล้วค่ะภาพนี้ค่ะ
ภาพนี้นะคะ
หรือต้องชื่ออันนี้เหรอครับ ไม่รู้
พี่จองพี่จองคะแนน take a photo ไอ้เปลี่ยนท่าเลยอ๋อมีความสุขเออเปลี่ยนไปแล้วมีความสุขเออ
Center please, center please.
ถูกต้องเลยถูกต้องไม่มองกูเลย
เอาแบบไม่มีโทรศัพท์
โอเค
โอเคพี่จองคะแนน
อ่ะฝั่งนี้ค่ะโอเคค่ะฝั่งนี้หนึ่งสองสาม คะแนนหนึ่งสองสามพี่จอง อะไรพี่จอง
พี่จองเปิดหน้าจอค่ะ
สองสาม
ก็ซัมซุงก็ซัมซุงโอเค
เออ
เอาฝั่งนี้ด้วยค่ะพี่จองมาเลยฝั่งนี้ด้วยค่ะ
이렇게 보면 되겠다.
ใครยังไม่ได้ยกมือนะครับ
มองกลางมองกลาง
เลยค่ะใครยังไม่ได้ค่ะ